ดิสนีย์แลนด์ใน EEC เรื่องจริงหรือแค่ฝัน ถ้าเกิดขึ้นจริง ประเทศไทยจะเปลี่ยนไปแค่ไหน ถ้าวันหนึ่ง ประเทศไทยมีดิสนีย์แลนด์ มีทูมอร์โรแลนด์ มีฟอร์มูล่าวันหรือโมโต GP และทั้งหมดนี้อยู่ในพื้นที่เดียวกัน คุณคิดว่าเมืองไทยจะกลายเป็นอะไรครับ หลายคนอาจคิดว่านี่คือความฝัน แต่ตอนนี้กระแสดิสนีย์แลนด์ในพื้นที่ EEC กำลังถูกพูดถึงอีกครั้ง และรอบนี้ดูเหมือนจะไม่ธรรมดา ช่วงที่ผ่านมามีการพูดถึงแนวคิดการนำดิสนีย์แลนด์เข้ามาในประเทศไทย โดยใช้โมเดล ซื้อลิขสิทธิ์จากดิสนีย์ให้ภาคเอกชนเป็นผู้ลงทุน ซึ่งโมเดลนี้ญี่ปุ่นใช้จริง และประสบความสำเร็จอย่างมาก ล่าสุดมีข่าวว่ามีกลุ่มทุนไทยแสดงความสนใจแล้ว โครงการอาจตั้งอยู่ในพื้นที่ EEC ขนาดพื้นที่ที่พูดถึงสูงถึงกว่า 5,000 ไร่ แค่ตัวเลขนี้ก็บอกแล้วว่านี่ไม่ใช่สวนสนุกธรรมดา เหตุผลที่หลายฝ่ายมองไปที่ EEC ก็เพราะว่า เป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ของประเทศ มีโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ รถไฟความเร็วสูง สนามบิน ท่าเรือ และถูกวางให้เป็นหับการท่องเที่ยว บวกอุตสาหกรรมอนาคต ถ้ามองในภาพใหญ่ ดิสนีย์แลนด์จะไม่มาเดี่ยวๆ แต่จะมาในรูปแบบ Entertainment Hub ระดับโลก มีทั้งสวนสนุก สนามกีฬา อีเวนต์ระดับโลก เทศกาลดนตรี มอเตอร์สปอร์ต ถ้าเกิดขึ้นจริง EEC จะไม่ใช่แค่เขตเศรษฐกิจ แน่นอนครับ สิ่งที่คนพูดถึงมากที่สุดคือ ราคาที่ดิน ถ้าโครงการระดับนี้เกิดจริง พื้นที่รอบๆ ที่อยู่อาศัย โรงแรม ค้าปลีก โลจิสติกส์ ราคามีโอกาสพุ่งแรงมาก ใครที่มีที่ดินในโซนนั้น อาจกำลังนั่งบนทรัพย์สินอนาคตโดยไม่รู้ตัว แต่ขอเบรกอารมณ์ตื่นเต้นไว้ก่อนนิดนึงครับ เพราะดิสนีย์แลนด์ไม่ใช่โปรเจกต์เล็ก ใช้เงินลงทุนมหาศาล ดิสนีย์เข้มงวดมาก เรื่องทำเล จำนวนผู้เข้าชม เสถียรภาพนโยบายรัฐระยะยาว และที่สำคัญคือ แนวคิดนี้ถูกพูดถึงมาหลายรัฐบาลแล้ว คำถามคือ นี่คือนโยบายเพื่อหาเสียง หรือโรดแมประยะยาวที่มีแผนจริง แต่จะกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลก ถ้าอยากรู้ว่าโปรเจกต์นี้จริงหรือไม่จริง ให้จับตา 3 อย่างนี้ครับ 1. การประกาศชื่อเอกชนผู้ลงทุนอย่างเป็นทางการ 2. การลงนาม MOU หรือข้อตกลงที่จับต้องได้ 3. ความเคลื่อนไหวจากฝั่งดิสนีย์โดยตรง ถ้ายังไม่มี 3 อย่างนี้ เรายังต้องถือว่านี่คือ vision ที่น่าจับตามากกว่าข่าวยืนยัน ถ้าดิสนีย์แลนด์ใน EEC เกิดขึ้นจริง มันจะไม่ใช่แค่สวนสนุก แต่มันคือการเปลี่ยนโฉมการท่องเที่ยวไทย การดึงนักท่องเที่ยวระดับโลก และการยกระดับประเทศทั้งระบบ แต่สุดท้ายแล้ว ความฝันจะกลายเป็นจริงหรือไม่ ขึ้นอยู่กับแผนที่ชัด เงินที่พร้อม และความต่อเนื่องของนโยบาย คุณคิดว่าโครงการนี้จะเกิดขึ้นจริงในยุคนี้ไหมครับ ถ้าชอบคลิปแนวข่าวเศรษฐกิจ บวกเมกะโปรเจกต์และอนาคตประเทศไทย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เปิดเผยถึงความคืบหน้าของโครงการโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC ว่าที่ผ่านมาได้มอบหมายให้สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือสำนักงาน EEC เร่งหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดเตรียมพื้นที่ใน 4 จังหวัดของ EEC รองรับการสร้างสนามกีฬาระดับโลก ขนาด 80,000 ที่นั่ง และสวนสนุกขนาดใหญ่ โดยขอให้ศึกษาความเหมาะสมในการดึงสวนสนุกดิสนีย์แลนด์เข้ามาในพื้นที่ EEC ด้วย ยอมรับว่าโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน และโครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาไม่มีทางได้เกิด หากไม่มีการสร้างแรงจูงใจที่คุ้มค่าแก่การลงทุน โดยหลังจากที่มีการพูดถึงดิสนีย์แลนด์ในพื้นที่ EEC พบว่ามีนักลงทุนไทยให้ความสนใจที่จะเข้ามาร่วมลงทุนในโครงการสวนสนุกนี้แล้ว นายพิพัฒน์กล่าว สำหรับแนวคิดการนำสวนสนุกระดับโลกอย่างดิสนีย์แลนด์เข้ามาตั้งในพื้นที่ EEC โดยมองว่าขนาดที่เหมาะสมคือประมาณ 1,800 ถึง 2,000 ไร่ หรือไซส์กลาง ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อสร้างแรงจูงใจให้คนเดินทางเข้ามาในพื้นที่ได้ทุกวัน สามารถเชื่อมต่อกับโครงสร้างพื้นฐานอย่างรถไฟความเร็วสูง ทำให้เกิดการพัฒนาเมืองใหม่ มีศูนย์การค้า โรงแรม และการบริการครบวงจร ยกเว้นคาสิโน ทั้งนี้ในปัจจุบัน EEC มีพื้นที่กว่า 10,000 ไร่ที่สามารถเวนคืนได้ โดยกำหนดพื้นที่รวมสำหรับคอมเพล็กซ์นี้ไว้ที่ 5,000 ไร่ ซึ่งเป็นแนวคิดการพัฒนาผสมผสาน Sport Complex และ Entertainment Complex ประกอบด้วยสนามฟุตบอลมาตรฐาน จุคนได้ 80,000 ที่นั่ง สนามแข่งม้าและสระว่ายน้ำมาตรฐานโลกพื้นที่ 1,500 ไร่ ขณะที่โมเดลการลงทุนคือการซื้อลิขสิทธิ์จากดิสนีย์และหาผู้ลงทุนเข้ามาร่วมดำเนินการ โดยข้อจำกัดของสวนสนุกดิสนีย์แลนด์ทางผู้บริหารระบุชัดเจนว่าจะไม่ให้ใบอนุญาตตั้งใกล้กับพื้นที่คาสิโน นายพิพัฒน์กล่าวต่อว่าดิสนีย์แลนด์จะเป็นตัวเร่งให้โครงการ 3 สนามบินเกิดขึ้นได้จริง โดยมองว่ารถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบินที่จะวิ่งเข้าสนามบินอู่ตะเภาต้องมีเส้นทางเชื่อมต่อ และได้รับประโยชน์จากการดึงดูดผู้โดยสารจากสวนสนุกระดับโลกแห่งนี้ ข่าวที่เกี่ยวข้อง 1 เดือนที่แล้ว UTA รื้อใหญ่พัฒนาสนามบินอู่ตะเภาเมืองการบินภาคตะวันออก BA รุกลงทุน MRO อู่ตะเภา 1 เดือนที่แล้ว พิพัฒน์สั่ง EEC ปักหมุดสร้างสนามกีฬา ดึงดิสนีย์แลนด์สร้างสวนสนุก 1 เดือนที่แล้ว บอร์ดรฟทรับทราบทบทวนหลักการ High Speed 3 สนามบิน เคลียร์ 2 ปมด้านการเงิน 14 วันที่แล้ว ลุ้นบอร์ดกพอเคาะหลักการแก้สัญญา High Speed เชื่อม 3 สนามบิน ส่วนการแก้ไขร่างสัญญาโครงการรถไฟความเร็วสูงไฮสปีด 3 สนามบินนั้น รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ยืนยันไม่ยอมปรับแก้สัญญา โดยจุดยืนของกระทรวงคมนาคมและพรรคภูมิใจไทย จะไม่ยอมปรับรูปแบบการจ่ายเงินในสัญญารถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน ตามที่ได้มีการหารือ มองว่าการปรับแก้ดังกล่าวนั้นเข้าข้างเอกชนมากเกินไป และเสี่ยงต่อการถูกฟ้องร้องจากผู้ประมูลรายอื่นที่แพ้การประมูล ตราบใดที่ผมนั่งอยู่ ไม่มีคำว่าโอเคในการปรับการจ่ายเงิน ผมไม่โอเค เพราะผมอ่านแล้วผมคิดว่าเข้าข้างเอกชนเกินไป นายพิพัฒน์กล่าว
ถ้าดิสนีย์เลือกไทยจริง เขามองอะไร หลายคนอาจสงสัยว่าดิสนีย์จะเลือกประเทศไหนเป็นฐานใหม่ เขาไม่ได้ดูแค่ว่าคนอยากเที่ยวไหม แต่เขาดูถึงจำนวนประชากรในรัศมีบิน 4-6 ชั่วโมง กำลังซื้อของนักท่องเที่ยว ความสะดวกด้านการเดินทาง และความเสถียรของนโยบายรัฐ ถ้ามองในมุมนี้ประเทศไทยถือว่าได้เปรียบมาก เราอยู่กึ่งกลางอาเซียน มีนักท่องเที่ยวปีละหลายสิบล้านคน และเป็นประเทศที่ต่างชาติอยากมาอยู่ อยากมาเที่ยว นี่คือเหตุผลที่หลายคนเชื่อว่า ถ้าดิสนีย์จะขยายในเอเชีย ไทยมีสิทธิ์ติด top list เปรียบเทียบกับดิสนีย์แลนด์ญี่ปุ่น ลองดูตัวอย่างที่ใกล้ตัวที่สุดครับ โตเกียวดิสนีย์แลนด์ ที่นั่นไม่ได้ทำเงินแค่จากสวนสนุก แต่สร้างระบบเศรษฐกิจรอบๆทั้งเมือง โรงแรม ร้านค้า ระบบขนส่ง งานบริการนับแสนตำแหน่ง และที่สำคัญคือดิสนีย์แลนด์ญี่ปุ่น ไม่ได้ดิสนีย์ลงทุนเองทั้งหมด แต่เป็นเอกชนญี่ปุ่นที่ซื้อลิขสิทธิ์ โมเดลนี้เองที่ถูกพูดถึงว่าอาจนำมาใช้กับไทย เมืองใหม่ที่จะเกิดขึ้นรอบโครงการ ถ้าโครงการระดับนี้เกิดขึ้นจริง รอบดิสนีย์แลนด์จะไม่ใช่แค่ชุมชน แต่มันจะกลายเป็นเมืองใหม่ทั้งเมือง มีทั้งที่อยู่อาศัยสำหรับพนักงาน โรงเรียนนานาชาติ โรงพยาบาล สมาร์ทซิตี้ เมืองท่องเที่ยวที่เปิด 24 ชั่วโมง นี่คือเหตุผลที่นักลงทุนอสังหาจับตา EEC กันแบบไม่กระพริบตา ไม่ใช่แค่ดิสนีย์แลนด์ แต่คือจักรวาลความบันเทิง สิ่งที่น่าสนใจคือดิสนีย์แลนด์อาจไม่ใช่พระเอกคนเดียว เพราะในภาพใหญ่เราจะเห็นชื่อ Tomorrowland Formula One MotoGP ถ้าทั้งหมดนี้เชื่อมกันได้ ประเทศไทยจะกลายเป็น Entertainment Destination ระดับโลก นักท่องเที่ยวไม่ได้มาแค่ 3 วัน 2 คืน แต่มาเป็นสัปดาห์ และใช้เงินในประเทศมากขึ้นแบบมหาศาล บทเรียนจากอดีต แต่อย่าลืมครับ ประเทศไทยเคยมีโปรเจกต์ในฝันที่พูดกันใหญ่โต แต่สุดท้ายก็ไม่เกิดขึ้นจริง สาเหตุหลักๆ คือ นโยบายไม่ต่อเนื่อง เปลี่ยนรัฐบาล เปลี่ยนทิศ ความไม่ชัดเจนด้านกฎหมายและที่ดิน ดิสนีย์เป็นแบรนด์ที่ไม่เสี่ยงกับความไม่แน่นอน ถ้าปัจจัยเหล่านี้ยังไม่ชัด โครงการก็อาจหยุดอยู่แค่บนกระดาษ ถ้าไม่เกิดเราควรมองยังไง แม้สุดท้ายดิสนีย์แลนด์จะไม่เกิด แต่กระแสนี้สะท้อนว่าประเทศไทยกำลังถูกมองว่าไปได้ไกลกว่านี้ EEC ยังมีศักยภาพ ด้านท่องเที่ยว ด้านอีเวนต์ระดับโลก ด้านเมืองใหม่ และหลายโปรเจกต์อาจเกิดขึ้นจริง แม้ไม่มีดิสนีย์ คำถามสุดท้ายคือ ถ้าวันหนึ่งลูกหลานเราสามารถนั่งรถไฟความเร็วสูง ไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ในประเทศไทยได้จริง คุณคิดว่านี่คือความฝันที่เกินจริง หรือคือโอกาสที่เราควรผลักดันให้เกิดขึ้น